กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับนัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอแรงกรรมไม่มีกันเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาเสนอเรื่องราวของดีเจหวานเจี๊ยบกันเพื่อนเน็ตไอดอลชื่อดังที่เพื่อนของเขานะครับไปพบร่างไร้วิญญาณอยู่ในคอนโดหรูแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางตอนแรกเลยนะครับเหมือนว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเนื่องจากว่ามีการจัดฉากแต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็มาเฉลยว่าคนที่ฆ่าหวานเจี๊ยบจริงๆก็คือเสี่ยชัดแฟนหนุ่มของเขาเรื่องราวนี้โคตรสลับซับซ้อนกันเพื่อนมันมีปมความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวพันกับการฆาตกรรมครั้งนี้บทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้จะเป็นยังไงคนก่อเหตุจะมีจุดจบแบบไหนคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนอย่างแน่นอนมาฟังเรื่องราวของดีเจหวานเจี๊ยบกับปมรักสามเศร้าที่เป็นเหตุให้เขาต้องเสียชีวิตกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับดีเจหวานเจี๊ยบกันสักนิดนึงนะครับดีเจหวานเจี๊ยบชื่อจริงๆของเขาก็คือนางสาวณัฐวรรณเฉลิมศรีอายุ ยี่สิบสาม ปีพื้นเพเขาเองเป็นคนจังหวัดลพบุรีกันเพื่อนเขาใช้นิกเนมชื่อเล่นในวงการดีเจว่าหวานเจี๊ยบกันเพื่อนฉากหน้าของหวานเจี๊ยบนะเธอเองเป็นดีเจเป็นแม่ค้าออนไลน์และเป็นเน็ตไอดอลสายเซ็กซี่มีแฟนคลับมากมายติดตามเธอในโลกโซเชียลเธอเองเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับหน้าตาดีตรงนี้เองก็เลยมีแฟนคลับมากมายมาติดตามเธอเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันเพื่อนดูล่าเริงดูเฟชชี่ผู้คนมากมายในโลกโซเชียลก็เลยให้ความสนใจแล้วก็มาสมัครตัวเป็นแฟนคลับเธอนี่คือฉากหน้าของเธอกันเพื่อนผมขอเรียกว่าฉากหน้าแล้วกันส่วนฉากหลังของเธอนะเธอเองมีแฟนอยู่คนหนึ่งแฟนของเธอชื่อว่านายตินหลวงจินดาชื่อเล่นว่าเสี่ยชัดฉายาของเขาก็คือเสี่ยชัดปอยเปตอายุ สี่สิบ ปีกันเพื่อนเสี่ยชัดเองนะครับทำธุรกิจสีเทาอยู่แถวปอยเปตอยู่แถวประเทศกัมพูชากันเพื่อนตรงนี้เองนะมารู้จักมักจีกับน้องหวานเจี๊ยบได้ประมาณสองปีกันเพื่อนรู้จักกันทางไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของเสี่ยชัดและน้องหวานเจี๊ยบตรงนี้เองก็คบหากันมาเรื่อยๆแต่ความสัมพันธ์ของน้องหวานเจี๊ยบและเสี่ยชัดตรงนี้เองมันมีมารหัวใจจะเรียกแบบนั้นก็ไม่ผิดเนื่องจากว่าตัวของเสี่ยชัดมีแฟนอยู่แล้วกันเพื่อนแฟนของเสี่ยชัดชื่อว่านางสาวธารารัชลออยู่อายุ ยี่สิบเก้า ปีแฟนคนนี้คบกับเสี่ยชัดก่อนหน้าที่จะรู้จักหวานเจี๊ยบด้วยซ้ำไปกันเพื่อนแฟนของเสี่ยชัดเองนะครับคบกับเสี่ยชัดมาได้ประมาณห้าปีและประเด็นสำคัญเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสองขวบกันเพื่อนซึ่งความจริงแล้วนะจะเรียกว่าแฟนก็ไม่ผิดจะเรียกว่าเมียหลวงก็ใช่กันเพื่อนเนื่องจากว่าตอนที่เสี่ยชัดมาคบกับน้องหวานเจี๊ยบแฟนของเสี่ยชัดเองก็อยู่กับเสี่ยชัดมาโดยตลอดกันเพื่อนไม่ใช่เป็นการคบหากันแบบลอยๆไม่ใช่เป็นการคบหาแบบไปมาหาสู่กันแบบธรรมดาแต่สองคนนี้ก็คือเสี่ยชัดและเมียอยู่กินกันฉันสามีภรรยา จนมีลูกด้วยกันนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วกันเพื่อนเมียของเสี่ยชัดกำลังตั้งท้องอ่อนๆแล้วเสี่ยชัดก็มารู้จักกับหวานเจี๊ยบสองคนนี้มาคบหากันในขณะที่เมียของเสี่ยชัดกำลังท้องอ่อนๆเมียของเสี่ยชัดนะเมื่อรู้ว่าเสี่ยชัดมาคบกับหวานเจี๊ยบตรงนี้เองก็เลยเดินทางมาหาหวานเจี๊ยบเพื่อขอร้องให้หวานเจี๊ยบยุติความสัมพันธ์กันเพื่อนเคยมีการเจอกันเคยมีการด่ากันปะทะคารมกันอยู่หลายรอบเมียของเสี่ยชัดตอนนั้นท้องอ่อนๆก็ตามผัวอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายท้ายสุดเธอเองก็ยอมถอยกันเพื่อนหลังๆมาน้องหวานเจี๊ยบและเสี่ยชัดออกนอกหน้านอกตาภาษาเมียน้อยเขาเรียกว่าแสดงตัวกันเพื่อนตรงนี้เองต้องกราบขออภัยผู้วายชนกันเพื่อนแต่นี่คือข้อเท็จจริงที่ต้องนำเสนอเพื่อให้เรื่องราวมันคลี่คลายกันเพื่อนตัวของเมียเสี่ยชัดเองเห็นว่าตัวเสี่ยชัดและน้องหวานเจี๊ยบคบกันแบบออกนอกหน้านอกตาเธอเองก็เลยยอมถอยกันเพื่อนกลับไปอยู่แบบเงียบๆกลับไปอยู่เลี้ยงลูกแบบเนียนๆกันเพื่อนปล่อยให้สองคนนี้เขารักกันกันเพื่อนเธอเองเคยถามกับเสี่ยชัดว่าตรงนี้เองจะเลือกใครแต่เสี่ยชัดเลือกไม่ได้กันเพื่อนคนหนึ่งก็รักคนหนึ่งก็เมียดังนั้นตัวของเสี่ยชัดก็เลยควบสองกันเพื่อนคบกับสองคนนี้มาโดยตลอดโดยเมียของเสี่ยชัดนับเขาจะอยู่เงียบๆเขาจะอยู่เนียนๆกันเพื่อนมีแค่เสี่ยชัดเท่านั้นที่เต้นแรงเต้นกาเต้นไปเต้นมากันเพื่อนบางครั้งก็มาอยู่กับหวานเจี๊ยบบางครั้งก็ไปอยู่กับเมียกันเพื่อนนี่คือความสัมพันธ์ของสามคนนี้เป็นลักษณะของความรักแบบสามเศร้าเราสามคนกันเพื่อนทีนี้นอกจากพฤติกรรมนะที่เสี่ยชัดไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาแล้วเสี่ยชัดเองยังมีนิสัยขี้โมโหกันเพื่อนตรงนี้เองเขาเป็นคนโมโหร้ายกันเพื่อนบ่อยครั้งที่น้องหวานเจี๊ยบไปพูดไปคุยไปถ่ายรูปกับคนอื่นแล้วกลับมาที่บ้านตรงนี้เองเสี่ยชัดก็จะทำร้ายร่างกายกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงกันเพื่อนเห็นเมียตัวเองไปถ่ายรูปเห็นแฟนตัวเองไปถ่ายรูปตรงนี้เองเขาก็จะตบตีมีการบีบคอมีการทำร้ายร่างกายอยู่หลายครั้งหลายหนแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวน้องหวานเจี๊ยบก็ยังไม่เลิกลากันเพื่อนด้วยเหตุผลกลใดอันนี้ผมไม่ทราบกันเพื่อนทีนี้ความหึงหวงของเสี่ยชัดมันรุนแรงถึงขนาดเคยหลอกคนไปทำร้ายที่ปอยเป็ดมาแล้วกันเพื่อนคนคนนี้คือดีเจบอยกันเพื่อนดีเจบอยเองเป็นเพื่อนกับหวานเจี๊ยบเนื่องจากว่าเคยหัดเป็นดีเจด้วยกันมาอยู่สถานที่เดียวกันตรงนี้เองเขาก็รู้จักมักจีกันกันเพื่อนตัวหวานเจี๊ยบและดีเจบอยเคยไปทำงานร่วมกันตรงนี้เองเคยมีภาพหลุดออกมาว่ามีการหอมแก้มกันซึ่งภาพหลุดตรงนี้เองนะครับไม่ใช่ภาพหลุดแบบโลกโซเชียลทั่วไปแต่มีคนใกล้ตัวไปกระซิบบอกเสี่ยชัดกันเพื่อนบอกว่าดีเจบอยไปลวนลามไปหอมแก้มน้องหวานเจี๊ยบตรงนี้เองสร้างความไม่พอใจให้กับเสี่ยชัดเป็นอย่างมากก็เลยออกอุบายนะครับหลอกให้ดีเจบอยไปรับงานที่ปอยเป็ดกันเพื่อนบอกว่าให้ไปเปิดเพลงเป็นดีเจอยู่ฝั่งปอยเป็ดให้ฟังหน่อยตรงนี้เองดีเจบอยก็เลยรับงานไปช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปีที่แล้วกันเพื่อน หลังจากดีเจบอยนะไปเปิดเพลงอยู่ฝั่งปอยเป็ดตรงนั้นเองไม่ได้เปิดเพลงครับเพื่อนแต่ฝั่งดีเจบอยโดนเปิดแบบเต็มๆกันเพื่อนเสี่ยชัดกระทืบมายับกันเพื่อนหน้าตาแตกดั้งจมูกหักตรงนี้เป็นอาการของดีเจบอยในขณะที่ถูกกระทืบเสี่ยชัดโมโหที่ดีเจบอยไปเกี่ยวไปพันไปยุ่งไปเกี่ยวกับภรรยาเขาตรงนี้เองเสี่ยชัดก็เลยทำร้ายดีเจบอยดีเจบอยรอดมาได้เพราะการกราบขอโทษกันเพื่อนดีเจบอยบอกว่าเขาไม่เคยยุ่งไม่เคยเกี่ยวแต่ตอนนั้นเองเขาต้องแก้ผ้าเอาหน้ารอดกันเพื่อนไม่อย่างนั้นก็ถูกกระทืบไม่อย่างนั้นก็ถูกฆ่าตายก็เลยกราบขอโทษเสี่ยชัดมาหลังจากนั้นเสี่ยชัดก็ปล่อยมาเรื่องราวนี้ออกในสื่อออกในข่าวอยู่กันเพื่อนดีเจบอยกลับมาถึงเมืองไทยก็มีการแจ้งความแต่ตรงนั้นเองทำอะไรเสี่ยชัดไม่ได้เนื่องจากว่าเสี่ยชัดก็ตึงอยู่พอสมควรกันเพื่อนอีกประการหนึ่งคือเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดในประเทศไทยอยู่ภายใต้อำนาจของกัมพูชากันเพื่อนอำนาจในการสอบสวนดำเนินคดีมันห่างไกลตรงนี้เองเรื่องก็เลยเงียบไปกันเพื่อนดีเจบอยก็ถูกกระทืบแบบฟรีๆเสี่ยชัดก็ใช้ชีวิตของเสี่ยชัดไปกันเพื่อนทีนี้ชีวิตของเสี่ยชัดนะระยะหลังมาเขาเริ่มมีปัญหาด้านการเงินกันเพื่อนเขาเองยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาแต่ตรงนี้เองผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเจ้าของเว็บพนันหรือไม่แต่เขาเองมีนิสัยในการติดพนันกันเพื่อนเขาไปอยู่ที่ปอยเป็ดเขาไปเที่ยวปอยเป็ดเพราะว่าไปเล่นบ่อนการพนันที่นั่นกันเพื่อนหลังๆมาเขาเริ่มเสียการพนันเยอะกันเพื่อนมีข่าววงในบอกว่าเขาไปกู้หนี้ยืมสินมาประมาณสิบล้านตรงนี้เองเขายังเป็นหนี้คนอื่นอีกจำนวนมากกันเพื่อนถึงขนาดว่าต้องเอาบ้านไปจำนองต้องเอาบ้านไปจำนำกันเลยทีเดียวกันเพื่อนได้เงินมาสามล้านตรงนี้เองเขาต้องการนำไปต่อทุนเงินสามล้านนี้เขาไม่ได้เอาไปใช้คนเดียวกันเพื่อนหนึ่งล้านเขาได้แบ่งเก็บไว้ให้กับหวานเจี๊ยบเพื่อนๆช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับตรงนั้นเองเขาเดินทางไปหาหวานเจี๊ยบแล้วก็ให้เงินหวานเจี๊ยบหนึ่งล้านบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าซึ่งหวานเจี๊ยบเองมีวันเกิดในเดือนกุมภาพันธ์แต่เสี่ยชัดบอกว่าให้วันเกิดล่วงหน้าก็แล้วกันเงินหนึ่งล้านนี้ให้หวานเจี๊ยบเก็บไว้เอาไปลงทุนกันเพื่อนแล้วตัวของเสี่ยชัดก็นำเงินสองล้านไปต่อทุนกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนับตัวของเสี่ยชัดก็แปลนด่ากันเพื่อนตรงนี้เองเป็นภาษาอีสานถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าหมดตูดกันเพื่อนเสี่ยชัดเองไปเล่นที่ปอยเปตปรากฏว่าเสียกลับมาพอเขาเสียกลับมาตรงนี้เองเขาก็เลยกลับมาหาหวานเจี๊ยบกันเพื่อนแล้วต้องการเงินหนึ่งล้านบาทที่ฝากไว้กับหวานเจี๊ยบเอาไปต่อทุนกันเพื่อนนี่คือชนวนเหตุที่มันเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ขึ้นกันเพื่อนพอเสี่ยชัดมาขอเงินคืนตรงนี้เองตัวของหวานเจี๊ยบก็ไม่พอใจกันเพื่อนเกิดการทะเลาะกันอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวเสี่ยชัดมองว่าถ้าหากเขาไม่มีเงินถ้าหากเขาไม่ให้เงินตรงนี้เองหวานเจี๊ยบจะเลิกรักเขาเขาดูแลหวานเจี๊ยบมาโดยตลอดกันเพื่อนเพียงแต่ระยะหลังเขาช็อตกันเพื่อนตรงนี้เองหมุนเงินไม่ทันไม่ค่อยได้ส่งเสียพอเอาเงินมาฝากไว้ก็จะเอาคืนหวานเจี๊ยบก็เลยไม่พอใจมีการตำหนิเขาไป ก็เลยเกิดการทะเลาะกันแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของหวานเจี๊ยบก็ให้ไป ห้าแสน บาทกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับตัวของเสี่ยชัดก็เอาไปหมุนเอาไปปั่นเหมือนเดิมกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็เกี้ยงดากกลับมาเหมือนเดิมกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของเสี่ยชัดเห็นว่าตัวของหวานเจี๊ยบยังเหลือเงินอีก ห้าแสน บาทตรงนี้เองเขาก็เลยต้องการขอเอาไปแก้มืออีกหนึ่งรอบกันเพื่อนเหตุการณ์มันก็เลยบานปลายกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกาตัวของหวานเจี๊ยบและเสี่ยชัดเข้ามาที่คอนโดหรูแห่งหนึ่งในย่านห้วยขวางกันเพื่อนอยู่แถวประชาอุทิศ ยี่สิบสี่ ตรงนี้เองเป็นคอนโดของหวานเจี๊ยบกันเพื่อนสองคนนี้ขึ้นมาในคอนโดด้วยกันกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเขาก็เข้าไปในห้องกันเพื่อนเงียบหายไปจนเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้เองเสี่ยชัดออกมาจากคอนโดซึ่งคอนโดแห่งนี้นะครับตัวของหวานเจี๊ยบไม่ได้อยู่เพียงลำพังครับเพื่อนเขาอยู่กับเพื่อนๆอีกหลายคนแต่เวลาเสี่ยชัดเข้ามาหาตรงนี้เองเพื่อนๆเขาจะไปอยู่ห้องอื่นไปนอนที่อื่นปล่อยให้เสี่ยชัดกับหวานเจี๊ยบได้ใช้ชีวิตร่วมกันกันเพื่อนแต่สุดท้ายท้ายสุดพอเสี่ยชัดออกจากคอนโดไปตรงนี้เองเพื่อนของเขาไม่สามารถติดต่อหาหวานเจี๊ยบได้ปกติแล้วหวานเจี๊ยบจะไลฟ์สดทุกวันกันเพื่อนสามารถติดต่อได้อยู่ตลอดเวลาแต่ตรงนั้นเองไม่สามารถติดต่อได้จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมช่วงเวลาประมาณตีสี่เพื่อนของหวานเจี๊ยบที่เคยอาศัยอยู่ในห้องเดียวกันเขาก็สงสัยว่าทำไมหวานเจี๊ยบติดต่อไม่ได้และทำไมไม่ไลฟ์สดกันเพื่อนตรงนี้เองเพื่อนของหวานเจี๊ยบก็เลยเดินทางไปที่ห้องของหวานเจี๊ยบแล้วเข้าไปดูกันเพื่อนปรากฏว่าเจอหวานเจี๊ยบนอนอยู่บนที่นอนแล้วไม่หายใจไม่กระดุกกระดิกตัวกันเพื่อนเพื่อนของหวานเจี๊ยบพยายามไปเขย่าตัวตรงนั้นเองหวานเจี๊ยบไม่ตอบโต้กันเพื่อนเขาก็เลยจับดูชีพจรปรากฏว่าหวานเจี๊ยบเสียชีวิตแล้วข้างลำตัวของหวานเจี๊ยบมีปืนตกอยู่กันเพื่อนหวานเจี๊ยบเองถนัดซ้ายแต่ปืนตกอยู่ข้างขวาตรงนี้เองเพื่อนก็เลยรู้ได้ทันทีว่านี่คือการฆาตกรรมกันเพื่อนหวานเจี๊ยบเองไม่มีทางที่จะฆ่าตัวตายเนื่องจากว่าเขาเป็นคนรักสวยรักงามเขาเป็นคนรักตัวเองและรักครอบครัวอย่างมากกันเพื่อนอีกด้านหนึ่งของหวานเจี๊ยบคือเขาเป็นคนที่เลี้ยงดูครอบครัวมาโดยตลอดส่งเสียเงินเสียทองให้กับคนในครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวเป็นลูกกตัญญูกันเพื่อนดังนั้นตัวหวานเจี๊ยบไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเขาไม่มีทางฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนเพื่อนของหวานเจี๊ยบฟันธงแบบนี้กันเพื่อนหลังจากนั้นนะเพื่อนของหวานเจี๊ยบก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางกันเพื่อนซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสน.ห้วยขวางเขาก็ไม่รอช้ากันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งตรงนี้ก็รีบมาพร้อมกับกู้ภัยเพื่อมาเก็บพยานหลักฐานเพื่อทำการชันสูตรพลิกศพดูว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงกันแน่กันเพื่อนเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงสถานที่เกิดเหตุตรงนี้เองเขาก็พบพิรุธอยู่หลายจุดกันเพื่อนมองว่านี่อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมเหมือนกับเพื่อนของหวานเจี๊ยบเข้าใจก็ได้ หลังจากนั้นเขาก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดพบภาพบุคคลปริศนานั่นก็คือเสี่ยชัดกันเพื่อนตรงนี้เองคือบุคคลต้องสงสัยตรงนี้เองคือบุคคลที่น่าจะรู้เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้สุดท้ายท้ายสุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตามไล่ล่าบุคคลนี้นั่นก็คือเสี่ยชัดกันเพื่อนในวันที่ยี่สิบสองมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาชุดสืบของสน.ห้วยขวางที่ทำงานเกี่ยวกับคดีนี้ก็สามารถสืบทราบได้ว่าเสี่ยชัดไปหลบอยู่ที่ไหนกันเพื่อนเสี่ยชัดเองนะไปหลบอยู่ที่คอนโดของตัวเองแถวย่านสนามบินน้ำนนทบุรีกันเพื่อนอยู่ในพื้นที่สภ.รัตนาธิเบศร์กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบสองมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจของสองสถานีก็บุกไปที่คอนโดของเสี่ยชัดกันเพื่อนตรงนี้เองมีกำลังไปประมาณยี่สิบนายกันเพื่อนบุกเข้าไปยังคอนโดของเสี่ยชัดเนื่องจากว่าเสี่ยชัดมีอาวุธปืนชอบพกปืนเป็นประจำเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานด้วยความระมัดระวังกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปิดล้อมห้องของเสี่ยชัดแล้วก็เคาะประตูห้องกันเพื่อนตรงนี้เองมีการเคาะประตูอยู่หลายครั้งกันเพื่อนก๊อกก๊อกก๊อกชัดเอ้ยชัดเอ้ยเอาหน่อกล้วยสองหน่อแฮไม่ใช่นะครับคนละชัดนะครับอันนั้นมันชัดหน่อกล้วยตรงนั้นเองนะครับเสี่ยชัดเองไม่ตอบกันเพื่อนเขาเงียบอยู่ในห้องกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเคาะอยู่หลายรอบกันเพื่อนเคาะมือแทบแตกตรงนี้เองเสี่ยชัดก็ไม่ออกมาสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของเสี่ยชัดได้ลั่นปืนขึ้นมาหนึ่งนัดกันเพื่อนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นห้องเปรี้ยงนี่คือเสียงปืนของเสี่ยชัดหลังจากได้ยินเสียงปืนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบบุกเข้าไปช่วยเสี่ยชัดกันเพื่อนเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมองดูแล้วว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อุปกรณ์ต่างๆพังประตูเข้าไปก็พบร่างของเสี่ยชัดนอนอยู่บนที่นอนกำลังหายใจรวยรินวินาทีสุดท้ายของเสี่ยชัดกำลังจะเข้ามาถึงกันเพื่อนลมหายใจสุดท้ายค่อยๆอ่อนลงเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามทำ ซี พี อาร์ ตรงนี้เองไม่สามารถยื้อชีวิตของเสี่ยชัดได้สุดท้ายท้ายสุดเสี่ยชัดก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการติดต่อหาญาติเสี่ยชัดซึ่งญาติเสี่ยชัดก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนั่นก็คือเมียของเสี่ยชัดนางสาวทารารัตน์กันเพื่อนตัวของทารารัตน์เองนะครับก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบละเอียดอยู่พอสมควรครับเพื่อนเธอบอกว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาประมาณตีห้าเสี่ยชัดมีการโอนเงินให้เธอสองครั้งครับเพื่อนครั้งแรกเป็นเงิน สี่หมื่น บาทพร้อมกับบันทึกความทรงจำบอกว่าลาก่อนกันเพื่อนเธอเองก็รู้สึกแปลกใจกันเพื่อนดึกดึกดื่นดื่นสามีของเธอโอนเงินมาให้ตรงนี้เองเธอรู้สึกแปลกใจแต่ตอนนั้นเธอกำลังนอนอยู่กับลูกก็ไม่ได้เอะใจอะไรกันเพื่อนสักพักหนึ่งเสี่ยชัดก็โอนเงินมาให้อีก หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับข้อความบอกว่าฝากดูแลลูกด้วยตรงนี้เองเมียของเสี่ยชัดเริ่มเอะใจแล้วกันเพื่อนเกิดอะไรขึ้นกับเสี่ยชัดกันแน่หลังจากนั้นไม่นานเสี่ยชัดก็มีการทักแชทมาหาพร้อมกับรหัสเข้าห้องในคอนโดกันเพื่อนแล้วบอกว่าเผื่ออยากจะมาหา พอรุ่งเช้านะเมียของเสี่ยชัดก็พาลูกของเสี่ยชัดมาหาที่คอนโดกันเพื่อนตรงนี้เองเมียของเสี่ยชัดสังเกตว่าเสี่ยชัดมีอาการเคร่งเครียดมีอาการเคร่งขรึมเหมือนคนคิดมากกันเพื่อนแต่เมียเสี่ยชัดด้วยนิสัยของเขาจะไม่ละลาบละล้วงกันเพื่อนเขาจะไม่ถามอะไรมากเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของบุคคลอื่นกันเพื่อนเขาเองก็จะคุยเฉพาะเรื่องลูกเท่านั้นกันเพื่อนเสี่ยชัดเจอลูกเจอเมียตรงนี้เองเขาก็อยู่ในอาการเคร่งขรึมกันเพื่อนคุยกับลูกบ้างคุยกับเมียบ้างหลังจากนั้นคุยกันไม่นานกันเพื่อนเสี่ยชัดเองให้เงิน หนึ่งแสนบาทแล้วก็บอกลาเมียเมียของเสี่ยชัดเองก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนเธอได้เงิน หนึ่งแสนบาทก็พาลูกกลับบ้านไปไม่นานนักนะครับก็มีข่าวว่าเสี่ยชัดฆ่าตัวตายกันเพื่อนนี่คือสิ่งที่เมียของเสี่ยชัดออกมาบอกมาเล่าสุดท้ายท้ายสุดก็ได้แต่อโหสิกรรมให้กับสองคนนี้นั่นก็คือเสี่ยชัดกับหวานเจี๊ยบกันเพื่อนคำสุดท้ายของเมียเสี่ยชัดก็คือการอโหสิกรรมปล่อยตามเวรตามกรรมบุญนำกรรมแต่งกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของเสี่ยชัดและน้องหวานเจี๊ยบคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้นั่นก็คือลูกกับเมียกันเพื่อนลูกเองต้องมากำพร้าพ่อส่วนเมียเองก็ต้องเป็นม่ายกันเพื่อนถ้าเสี่ยชัดเองไม่เลือกเดินเส้นนี้ไม่เลือกเจ้าชู้เขาจะอยู่กับเมียเขาแบบยาวๆแม้ว่าเขาจะทำธุรกิจสีเทาอาจจะโดนจับบ้างอาจจะติดคุกตรงนี้เองเขาจะไม่จากโลกนี้ไปในลักษณะแบบนี้กันเพื่อนนัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอแรงกรรมนั้นไม่มีคำพูดนี้ของอาจารย์ยอดมันจะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้คนไม่มีใครหนีกรรมพ้นกันเพื่อนกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้สุดท้ายท้ายสุดนะครับทางช่องของกระผมเองนะครับก็ขอไว้อาลัยให้กับผู้วายชนทั้งสองคนไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่กันเพื่อนคุณได้จากโลกนี้ไปแล้วก็ขออโหสิกรรมขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกันเพื่อนสุดท้ายนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะหากผิดพลาดประการใดตรงนี้เองต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม